รายงานเคสมะเร็งเต้านม คุณยายจิดาภาท้าวแก่น รับยาชุดที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณยายเป็นไข้หวัดใหญ่และไอหนักมาก ได้นอนโรงพยาบาลถึง 2 อาทิตย์เพื่อให้ยาฆ่าเชื้อ รายงานแผลและสุขภาพของร่างกาย ตอนนี้น้ำหนักขึ้น 2 กิโล ทานอาหารได้ดีขึ้น แผลที่มะเร็งเต้านมดูบวมขึ้น และมีเลือดออก เนื่องจากคุณยายติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ และมีอาการไอหนักมาก ล้างแผลใส่น้ำมันกัญชาทุกวัน และหยดฟูลสเปกตรัม 60-40 เช้าเย็น ปัจจุบันคุณยายต้องทำแผลโดยการล้างน้ำหนองออก และล้างน้ำเหลืองด้วยน้ำเกลือ และทำแผลทุกวัน ตอนนี้ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นแล้ว แต่ยังคงต้องใส่น้ำมันเวทมนต์ทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ใส่จะมีอาการปวด และไม่สามารถนอนได้ ลูกไข้ฝากขอบพระคุณแม่มด บอส และโค้ชจิตอาสาทุกท่านค่ะ ทีมจิตอาสาติดตามรายงานอาการต่อไป
อีกสักครั้ง ยังมีแสงสว่างเห็นทางไป